มันจะใช้เวลา
นี่คือ biochar ใช่ไหม
Biochar
มันใช้เวลานานมาก แต่ว่าถ่านแบบนี้เนี่ย ก็บางทีชั่วโมง2 ชั่วโมง
แล้วเราบนนี้เราต้องเอาอะไรปิดอีกทีไหมคะ
ไม่
นี่เมื่อกี้ยังอธิบายไม่จบเลย
ใช่ไหม อ๋อ
นะฮะแต่ก็ใช่ใช่ฮะ
ไอ้ป่องๆนั้นไหมที่เราต้องปิด
นี่คือเราถ่านใส่ในถังนี่ใช่ไหม
เอาใส่ในถังเลย
เอาตัวที่จะเผาน่ะใส่ในถังแล้วก็เผาไฟข้างนอก
ครับ
คืออบมันเลย
อบฮะ
อ๋อ
อบในภาวะที่ไม่มีออกซิเจนเข้า
อ๋อ
เพื่อให้ได้แก๊ส
แล้วทำไงแม่มันเข้าออกซิเจนปิดสนิท
เพื่อให้
ครับเดี๋ยวตรงนี้
ปิด
ล็อก
อ๋อล็อกนะ
ล็อก
อ๋อ
หลังจากทำอย่างนี้ไปพอไอ้ไม้ที่อยู่ข้างในเนี่ยได้รับ ความร้อนที่ 450 ถึง 550 เซลเซียส มันคายแก๊สออกมานะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวไม้ที่เป็นไฮโดรคาร์บอนเนี่ยมันจะเหลือแค่คาร์บอนอย่างเดียว เพราะว่าไฮโดรเจนออกซิเจนและคาร์บอนบางส่วนถูกความร้อนเผา แล้วมันก็สลายตัวออกไปเป็นแก๊ส นะครับ ถ่านที่เหลือข้างในเนี่ยเรียกว่า biochar แต่มันจะเป็น biochar หรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับ ว่าความร้อนได้หรือเปล่า แล้วก็เราอบ ไว้นานพอหรือเปล่า แต่ปกติชั่วโมงหนึ่งก็โอเค โอเคแล้วฮะ ทีนี้
แล้วเวลาแก๊สออกมีช่องให้มันระบายไหมเวลามันเผา
มีครับเจาะไว้ ทีนี้ ไอข้างนอกเนี่ยเวลาจุดไฟ การจุดไฟก็ต้องการออกซิเจน นะครับเพราะฉะนั้นถังเนี่ยเรามีรูเล็กๆเป็นรูอากาศ ให้อากาศข้างนอกให้ออกซิเจนเข้ามา มันจะได้เกิดการสันดาปมันจะได้เป็นไฟ
ดูต้องไว้ด้านล่างเหรอคะ
รูไว้ข้างล่างฮะ
จำเป็นไหมต้องไปข้างล่าง
เพราะไม้มันหล่นลงไปอยู่ข้างล่าง นะฮะ เวลาเราจุดไฟเราจุดข้างบนได้ไม่ต้องตามไปจุดข้างล่างลำบากไป
มันจะลามลงเอง
ครับทีนี้ ไฟอยู่ในนี้ถ้าเผื่อเราเผาเฉยๆเนี่ยความร้อนมันจะสูญเสียหมดเลย
ท่อไอ้สายรัดท่ออะไรมันหลุดไม่รู้นะ
นะครับ เราก็จะเอา นั่นอะฝาซีเมนต์ฝาส้วมกลมๆ
เออไอ้
อ่าฮะ
นะฮะ
ไม่รู้ว่าต้องดูหน่อยสินะมันสาย
เอามาวางปิด
อะไรรัดท่อหลุดหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าต้องดูหน่อยสิ
แต่ฝาเนี่ยมันมีรู ตรงกลาง นะครับเราก็เอาท่
เออ
อยิปซัมท่อกลมๆวางคร่อม
ไม่ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะถ้าขาดก็ปล่อยไม่นะถ้าท่อพักขาดอ่ะ
บนรู
เออมันนึกว่ากูนึกว่าสายรัดท่อหลุด
อันนี้ เป็นหลักฟิสิกส์เรียกว่า stack effect คือความร้อนลอยขึ้นสูง
มันจะมีการดูด
มันจะดูดยิ่งปล่องยิ่งสูง มันก็จะยิ่งดูด
ยิง
ไม่รู้ว่า
พอดูดปุ๊บออกซิเจนก็ถูกดูดจากรูข้างล่าง
ท่อพักอยู่มันอยู่ข้างในท่อข้างในนั่นแหละ
ขึ้นมาตามนี้มันก็เป็นเหมือนกับว่าเราใช้พัดลมเป่าโดยที่เราไม่ต้องใช้พัดลม
เออไม่ก็ต้องดูก่อน
นะครับ พอลมดูด ไฟไอ้ฟืนข้างนอกที่เราใส่เอาไว้มันก็ยิ่งติดไฟแก๊สที่ออกมาจากถังใน ออกมาเจอนี่
มันก็ช่วยติดไฟอีก
มันก็ติดไฟอีก
อ๋อแก๊สตัวมันเองมาเผาตัวมันเอง
ใช่ใช่แล้ว ใช่แล้วฮะยิ่ง
อย่างนี้เอาเถาถั่วต้มถั่วใช่ไหม ที่เขาเรียกเอาเถาถั่วมาต้มถั่ว
ครับ
คุณนึกว่าไอ้ที่รับท่อไม่รู้
ใช่ฮะใช่
คุณนึกว่าต้องดูก่อนอ่ะดูก่อนนะ
วนไปวนมาถ้าเผื่อคือจับทุกอย่างผูกกันให้ดีเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ท่อ
มันมีทั้งหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็
รวม เหมือนที่นะ
คืออุปกรณ์เนี่ยหาได้ในท้องถิ่น
อืม
นะครับ ถ้าเราเผา 450 ถึง 510 เซลเซียสเราจะได้ถ่าน biochar
ไม่รู้ว่าตรงนี้อะไรไม่รู้ จำไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่มีกี่เท่าเลย
แต่ถ้าเผื่อเราเผาที่ 1,200 เซลเซียส
เออก็ลองดูที่ลองดูดู
เราจะได้ถ่านกำมัน
ไม่รู้ว่าลองดูลองดู
ถ่าน activated carbon
อืม
ถ่านธรรมดากิโลละ7บาท 8บาท
อืม
ถ่าน biochar กิโลละ100ถ่าน activated carbon กิโลละ1,000
อืมถ้า700-800อ่ะ
ต่างกันเยอะวิธีการเดียวกัน
มันจะไม่ได้คือค่าแรง
แล้วอย่างเรา
มันจะแพงไงพี่
biochar เราได้มาเราไปขายที่ไหน
ก็ลองดูว่าลองไอ้
ใส่ต้นไม้
เออ เราไม่ขายครับ
ไม่ขายจะใช้เอง
เราใช้เอง
ใช้เอง แล้วเวลาไปใช้งาน
ก็บดแล้วโรย
เนาะ
เอาไปคลุกขี้วัว
คุกคิวอ่ะ
อืมอืม
คลุกปุ๋ยคอก
อ่าฮะ
เพราะปุ๋ยคอกเนี่ยมันมีจุลินทรีย์เยอะ
อืมไม่งั้นก็ต้องไม่งั้นเราก็ซื้อท่อมาเปลี่ยนให้เขา
นะฮะ ถ่านไบโอชาเนี่ยนอกจากดูดความชื้นแล้วเนี่ย
ให้เขาเปลี่ยนให้เขาคิดค่าแรงค่าอะไรมา
พอความชื้นมาเกาะที่ถ่านไบโอชา
เพราะมันเชื่อมอย่างเดียวมันเชื่อมอืมอืมเพราะว่า
จุลินทรีย์มันก็มาพอจุลินทรีย์มาเนี่ยก็บำรุงดิน
เออ โอ้โหตอนนั้นขนไปให้ก่อยเขาหมดเลยเมื่อก่อนท่
รากของต้นไม้ก็ทำงานได้ดีขึ้น
อของแท้ด้วยอืมมันจะผุไง ก็เลยขนให้ก่อยเขาหมดเลย
เราเอาถ่านไบโอชาคือถ่าน
เออ
ทิ้งไว้เฉยๆก็ได้แต่จุลินทรีย์มันมาช้าเราก็บูสต์ <laughs> โดยการเอาไปคลุก
อะไรนะท่อเหรอ เออขนไปแล้วไงไปให้ก่อยไงมันก็ทิ้งเละๆละลาดไงกูก็เลยขนให้ก่อยหมดไปเลย
ปุ๋ยคอก นะครับก็จะเป็นการเร่งให้
ทำไมมันรวมอยู่กับของอาจารย์ป๋อง
จุลินทรีย์ มันมาเกาะเร็วขึ้น
เออเนี่ยให้ก่อยหมดแล้ว
แล้วเสร็จแล้วพอคลุกเสร็จก่อนจะโรยต้นไม้นี่ก็เราก็
โหไม่มีเวลาเลยเข้าไปอ่ะ
รดน้ำซะหน่อย
เออเออเข้าไปถึงโน่นก็
แล้วโรยท็อปซอย โรยผิวหน้าดิน
อ่อนวันมาวันเผา
นะครับไม่ต้องกลัวว่า
ก็รีบ
มันจะไม่ลงไปข้างล่างพอฝนมาเนี่ยมันจะพาถ่านลงไปเอง
เออก็ต้อง
ไม่ต้องไปขุด
แล้ว
ไม่ต้องมาอ้างว่าต้นไม้ใหม่ ใช้ไม่ได้ใช้ได้ มันใช้ได้เพราะเราโรยไว้หน้าดินแล้วก็น้ำฝนพาลงไปเอง ในการทดลองของมหาวิทยาลัยโอไฮโอนะครับ ก็เปรียบเทียบอ้อย จริงๆอะไรก็ได้นะแต่เขาทดลองด้วยอ้อย ถ้าแปลงที่ใช้ถ่าน biochar สูงแค่เอว แปลงที่ใช้ถ่าน biochar จะสูงท่วมหัว ความสูงต่างกันเท่าตัว เหตุผลมันมาจากความชื้นที่ถ่านดูดเอาไว้ได้ แล้วก็ จุลินทรีย์ทำงาน เพราะฉะนั้นลักษณะของถ่าน biochar นอกจากเป็นการบำรุงดินแล้วเนี่ย ต้นทุนเราจะต่ำมาก ต้นทุนของการเผาถ่านเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรนะครับ ถ้าถังวงนอกไม่มีเราใช้ขุดดินก็ได้ เพราะเราแค่ต้องการให้ความร้อนมันหมกอยู่ในนี้เท่านั้นเองใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นขุดดินก็ได้ ถัง ไม่มีถัง200 ลิตร เอา
โอ่ง
โอ่งแพงไปอาจารย์ถังน้ำมันพืช กระป๋องน้ำมันพืช
ปี๊บ
กระป๋องปี๊บสี่เหลี่ยมได้หมด
น้ำมันก๊าซ
ไม่ได้หมด
ระเบิดเลย
ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรทั้งนั้นน่ะรูปทรงมันไม่สำคัญมันสำคัญที่หลักการ นะครับ อะไรก็ได้คือ ถังนอกไม่มีขุดดิน ถังในไม่มี ถังกลมไม่มีถังใหญ่ไม่มีเอาถังอะไรก็ได้กระป๋องสีได้หมด นะครับแต่กระป๋องสีมันก็ได้ถ่านน้อยหน่อย ทีนี้เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งแล้วเราไม่ค่อยดูกันนี่คือว่า ไม้ ต้นไม้นะฮะกิ่งไม้ใบไม้ ผล พวกนี้คือไฮโดรคาร์บอนหมด ต้นไม้เซลลูโลส มันเป็นไฮโดรคาร์บอน CHO นะครับ เราใส่ปุ๋ย NPK ตัว C อยู่ไหน ตัว C อยู่ไหน คาร์บอนอยู่ไหน
ซีอยู่คาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศครับ
มันได้น้อยมันดูดได้น้อยมาก
อ๋อ
นะครับมันได้น้อยเพราะฉะนั้นคือถ้าเผื่อเราอยากให้ต้นไม้โต เอ้ยเราก็เอาถ่าน ลง
อ๋อเราเติมคาร์บอนให้มันกินเลย
รีไซเคิล เอาคาร์บอนไปให้มัน โดด
ให้มันดูดทางราก
ให้มันดูดทั้งรากครับ
มันดูดหรือมันดม
ดูด
ไม่ได้ดมนะ แต่ทางใบมันดมนะครับ เพราะมันได้คาร์บอนไดออกไซด์นี่มันดูด
มันได้เหมือนกันมันได้น้อยฮะมันได้น้อย
โอ้คิดได้ไงเนี่ยเอาถ่านให้มันดูด
พอต้นไม้มี สารประกอบที่มีธาตุที่มันต้องการเนี่ย
มันก็โต
มันก็โตได้
ใหญ่ไว
เราแค่ยอมให้มันโตตามธรรมชาติของมัน มันต้องการอะไรเราก็เอาไปให้ นะครับ ดินในญี่ปุ่น ดินพื้นที่ญี่ปุ่นเนี่ยภูเขาเยอะ ที่ราบน้อยเพราะฉะนั้นพื้นที่เพาะปลูกเนี่ยมันจะน้อยมากๆเลย อาหารเขาถึงได้แพง อาหารเขาถึงได้แพงมากแต่ว่าที่ที่เขามีน้อยเนี่ยเขาปรับปรุงจนดีนะครับไปดูดินเพาะปลูกของญี่ปุ่นเป็นสีดำหมด ถามว่าทำไมดำ ก็ถ่านไง เอาถ่านใส่ เป็นวิธีปรับปรุงดินแต่บ้านเรานี่ที่ดินเยอะเราก็ไม่ค่อยสนใจ เรา อย่างปุ๋ยสั่งตัดเนี่ยเป็นวิธี ที่ดีมากเลยแต่มันไม่มีคาร์บอน นะครับเราก็เสริม ใช้ปุ๋ยสั่งตัดเพื่อปรับสภาพดินให้เหมาะกับ ท้องถิ่น และเหมาะกับสารอาหารที่พืชแต่ละชนิดต้องการใช้นะครับ แล้วยิ่งกว่านั้นเราก็ยังเอาถ่าน biochar ลงไปเติมด้วย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยต้นทุนของ การเกษตรเนี่ยจะลดลงมาก ความจริงเรื่องนี้ มีหลายที่ที่เริ่มให้ความสนใจแล้ว นะครับแต่ว่าทางเรานี่ก็ หนักไปทางลูกทุ่ง คือเรื่องพวกนี้มันพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์อย่างถ่าน biochar จะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ย ส่องกล้องจุลทรรศน์ได้แต่กล้องจุลทรรศน์นี่มันเกินกำลังชาวบ้าน เพราะฉะนั้นเราก็มีวิธีทดสอบอะไร แปลกๆง่ายๆคือไม่ต้องติดเงื่อนไขอะไรมากมายนะครับถ่าน biochar หลังจากเผาแล้วเนี่ยปล่อยให้มันเย็นแล้วเรารื้อเตาออกมา เราจะได้ถ่านใส่ไม้ไผ่ออกมาเป็นไม้ไผ่ ใส่ผลไม้รูปร่างมันออกมาเป็นผลไม้แต่มันกลายเป็นสีดำหมด
ก็มัน ก็ทรงรูปเดิมไว้
เป็นรูปทรง
แล้วเอาแมวใส่ไปนะ
เป็นแมวย่าง
<laughs>
แต่ขนาดมันจะเล็กลง เหมือนมันหด นะครับ ถ้าเบื่อไม้เป็นรูปเป็นท่อน นะครับ วิธีดูง่ายๆคือว่าหยิบออกมาน้ำหนักมันจะเบามากมันเบาจริงๆ นะครับแล้วเป็นมันเป็นเงา
ไปดูเขาให้เขาเคลียร์ทำที่บูธเมื่อวานนี้เรื่องเพปูนนะ
แห้ง
เขารู้อยู่แล้วนะ
พอได้กลับมาให้อันนี้ให้กับ
เปราะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนเขาไม่ได้ทำหน้าที่เนี่ย
แบบไม้ดุ้นขนาดนี้แล้วก็หักได้เลยเอามือหักได้นะครับ จับแล้วไม่มีเขม่า จับแล้วจับถ่านไม่ติดมือ
ไม่ติด
จับถ่านไม่ติดมือ นะครับเพราะว่าไอ้ที่ติดมือลิกนินอะไรทั้งหลายแหละมันออกมาตั้งแต่เราเผาอะแก๊สมันออกมา พวกนั้นติดไฟไปหมดแล้ว ที่เหลือเป็นถ่านเนี่ยมันเป็นคาร์บอนเกือบบริสุทธิ์มันไม่ติดมือเรา
แล้วมีกราฟินไหม กราฟินคือโครงสร้างแกไฟที่ออกมาเป็นฟิล์มบาง
อุณหภูมิไม่ได้เลยครับ
ๆกราฟินไม่ถึงนะ
ครับไอ้นี่เรา คือเราหยุดแค่ biochar
มันยังไม่ถึงกาไฟนะ
เราต้องการ500 เซลเซียส
ยังไม่ถึงกาไฟนะครับ
ไม่ถึงฮะเราต้องการแค่500เซลเซียส ถ้าเราเผาอุณหภูมิสูงก็เอาพัดลมเป่า นะครับแต่ถังนี่มันจะมีความสึกกร่อน
หลอมครับ หลอม
เพราะมัน1,200เซลเซียส
เหล็กหลอมครับ
ไม่ได้ใช่ไหมฮะแล้ว คนก็มาถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมพี่ไม่ทำ activated carbon บอกมันเกินกำลังชาวบ้านไง ใช่ไหมฮะแล้วจะต้องใช้เหล็กขนาดไหนชาวบ้านจะไปหามาได้ยังไง
ต้องเตนเลสครับ ถังเตนเลสเท่านั้น
สั่ง ต้องสั่งหมดเกินกำลังชาวบ้านไม่เอา เพราะเราทำเราใช้เองเราไม่ได้ทำเพื่อขายนี่ก็ดูเรื่องความทนทาน